พี่ไปทำงานก่อนนะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเฮน เขาเป็นเด็กที่มีความฝันอยากจะเป็นผู้กำกับตั้งแต่เด็กๆ จนเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำภาพยนตร์ และก็สอบติดโรงเรียนที่มีการสอนนิเทศ
เฮ้ยเฮน มึงดูดิ มีข่าวบอกว่าอาชีพผู้กำกับอ่ะจะหายไปเพราะมี AI ด้วยนะเว้ย
จริงเหรอวะ
เออแบบนี้ความฝันมึงจบแน่
กูว่าแม่งไม่มีทางหรอก ยังไง AI อ่ะมันให้เขามาช่วยงานเราทำงานให้เราไม่ได้หรอกวะ
เออ ก็จริงว่ะ
ไม่รู้เลย
เที่ยงนี้กินอะไรดีวะ ไม่รู้ว่ะ ป้าแจ๋วร้านเดิมปะ
กูอยากกินไก่อ่ะ
กูชอบข้าวมันไก่เขานะ
เออใช่ไหม
ไอ้เหี้ย กูเมียบอกกูว่ากูอยากเป็นนักแสดงว่ะไอ้เหี้ย แม่งแบบ
ทำไมวะ
อยากทำงานหน้ากล้องเท่ๆแบบมีสไตล์อ่ะเพื่อน แล้วก็เห็นเขาบอกได้เงินเยอะนะ
นั่นก็จริงว่ะ
มึงสนปะ
น่าสนแล้วมึงอะเห็นยังอยากเป็นแค่ผู้กำกับอยู่ปะ
อืม
งานก็เยอะเงินเดือนก็โคตรกระจอกเลยอะ
กูอยากเป็นอยู่วะแม่งคืออาชีพในฝันของกูเลยนะเว้ย
โอ้ตามใจมึงเถอะว่ะเชิญทำตามความฝันโง่ๆของมึงเถอะสมมติกูขอไปเป็นนักแสดงดีกว่าว่ะ
เออเห็นเลย
เฮ้ยเออพวกมึงวันนี้กูไปเจอ10อันดับอาชีพที่รวยที่สุดมาเว้ยแต่มันไม่มีอาชีพที่พวกเราอยากเป็นเลยอ่ะ มันมีแต่พวกนักลงทุน นักแสดง เจ้าของธุรกิจ มึงว่าแบบเนี้ยเราจะทำตามความฝันของตัวเองได้ดีเหรอวะ
ได้ดิวะทำไมจะไม่ได้แม่งคือความฝันของเราแล้วเว้ย
โอ้ยเห็นมึงเลิกโง่สักทีเถอะเงินเดือนก็น้อยมึงอยากจะทำอาชีพยาจกแบบนี้จริงๆเหรอ
เออคิดที่อะไรอยู่วะ
ถึงมันเป็นอาชีพยาจกอะแต่มันคือความชอบของกูนะเว้ยถ้ากูทำออกมาได้ดีอะยังไงมันก็ประสบความสำเร็จเว้ย
แล้วไงวะถ้ามึงได้ทำในสิ่งที่มึงชอบอะแต่เงินเดือนน้อยอะมึงจะใช้ชีวิตยังไงมึงอยากเป็นขอทานเหรอ
กูหวังดีกับมึงนะเว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาน่ะพวกมึงใจเย็นกันก่อนทะเลาะกันทำไมวะ อะไรของพวกมึงเนี่ย
ช่างแม่งเลยว่ะ
เอ้า
กูพูดจะเหนื่อยแล้วโง่เลย
ปล่อยแม่งเถอะ
มึงกลับมาเอากระเป๋าก่อน
กลับมาไหมไปดิ
เอ้ยมึง
แล้วของกู
ทะเลาะกันทำไมวะ
ไงเฮน เป็นไรอะทำไมทำหน้าเศร้า
เห็นแค่ ไม่มั่นใจความฝันของตัวเองแล้วอะ
ทำไมอะ
เฮนอะรักการทำหนังแบบพี่นะ แต่เพื่อนๆอะชอบพูดตัดกำลังใจเฮนอะ
เฮน จำความฝันของตัวเองตอนเด็กได้เปล่า ถ้าเฮนคิดว่ามันใช่อ่ะ ก็ไม่ต้องมาสนใจคำพูดของคนพวกนั้น พิสูจน์ให้เขาเห็น ว่าเราอ่ะคิดถูก มาก่อนนะ
เมื่อเฮนคิดได้นะครับ ก็เริ่มกลับมาอยู่กับตัวเอง ตั้งใจเขียนบททำภาพยนตร์ จนในที่สุดเฮนก็ส่งเข้าประกวด และเฮนก็ได้รางวัลครับ ใช่แล้วครับ เด็กคนนั้นก็คือผมเอง ที่ผมออกมาเล่าเรื่องในวันนี้ เพื่อให้ทุกคนได้ทำตามความฝัน อย่าท้อแท้ อย่าไปสนคำคนอื่นทำตามความฝันอย่างเต็มที่ก็พอ และสักวันหนึ่งฝันของคุณก็จะเป็นจริงเอง ขอบคุณครับ
คัดค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณเฮนขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ